สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทุกคนก็มาอยู่กับผมช่องเสิร์ช channel ตามเคยนะครับผมทุกคน เนื่องจากเป็นพิษโควิดนะครับทำให้เราได้ทำงานได้ตังค์น้อยมากเลยนะครับทุกคนคือค่าครองชีพของเราไม่พออยู่นะครับผมทุกคนเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปเก็บของกันเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปสู้ต่อกันที่บ้านนะครับทุกคนอย่างน้อยที่บ้านก็ทำให้เรามีความสุขครับผมได้อยู่กับพ่อกับแม่นะครับผมทุกคน ถ้าเราไม่ไหวจริงๆเราก็กลับบ้านได้นะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเก็บของกันเลยนะครับเตรียมตัวกลับบ้านนะครับผมทุกคนไปกันเลยครับ นี่นะครับผมทุกคนเราก็มาเก็บของได้สักพักแล้วนะครับผมเราก็ เก็บของใกล้จะเสร็จแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูของของเรานะครับว่ามันจะเยอะขนาดไหนนะครับ แต่ห้องตอนนี้มันรกมากเลยนะครับผมทุกคน <laughs> คือมันรกมากเลยนะครับผมก็สกปรกมากเลยนะครับผมทุกคนวันนี้ครับผมบรรยากาศที่ห้องที่ผมเก็บของนะครับนี่ผมจะพาทุกคนมาดูว่าของของเรานะผมมันจะเยอะขนาดไหนนะครับผมอันนี้ก็คือแค่บางส่วนนะครับผมที่ผมยัง เก็บไว้รอครับผมที่สำหรับขนกลับบ้านนะครับผม แล้วเอาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เห็นกันไหมครับทุกคน นี่คือของของผมคนเดียวนะครับผมทุกคน โอ้ของมันเยอะมากเลยนะครับผมทุกคนโอ้ตอนเรามามีแค่นิดเดียวตอนเรากลับมีซะเยอะเลยนะครับผม <laughs> นี่นะครับผมทุกคน ผมให้ทุกคนดู นี่นะผมอันนี้ของผมหมดเลยนะครับเยอะมากนะครับผมทุกคน <laughs> โอเคนะครับผม เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับการ เก็บของในครั้งนี้ครับผม และนี่นะครับผมทุกคนอันนี้ก็คือเราเก็บของ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับรอ แค่การขนย้ายกลับบ้านอย่างเดียวนะครับผมทุกคนเราจะมาดูว่าของทั้งหมดเลยนะครับผม ว่ามันเยอะขนาดไหนนะครับผมทุกคนอันนี้นะครับคือของทั้งหมดนะครับผมทุกคนใช่หมดเลยนะครับ แล้วก็มีหมวกกันน็อก2ใบแล้วก็มีกระเป๋าใบใหญ่ข้างบนอีกใบหนึ่งครับผม ส่วนตรงนี้ก็มี ตู้เย็นครับผมตู้เย็นแล้วก็ เตาแก๊สอยู่ข้างนอกอันหนึ่งครับผม <laughs> แล้วก็มีโต๊ะแล้วก็ไอ้พวกหม้อพวกนี้ประมาณนี้นะครับผมทุกคน โอเคนะครับผมส่วนรองเท้าของเราแล้วก็ที่ออกกำลังกายของเราก็อยู่ตรงนี้นะครับผมทุกคน คืออันนี้คือของทั้งหมดที่ เราต้องขนกลับบ้านนะครับผมทุกคน มันเยอะมากเลยนะครับผม <laughs> พัดลมนี้ก็ใช่ด้วยนะครับผมทุกคนโอ้ยมันเยอะมากเลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับEP ที่1อันนี้นะครับผมทุกคนอันนี้คือเราแค่มาเก็บของนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะมี EP ที่2ต่อนะครับตอนที่เราขนของกลับบ้านแล้วนะครับผมทุกคน ถ้าใครชอบวิดีโอของผมในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ครับผมแล้วก็กดแชร์ครับผมแล้วก็ติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมเพื่อในการพูดคุยนะครับผม ไปแล้วนะครับผมทุกคนเจอกัน EP ที่2นะครับผมโอเคนะครับไปแล้วนะครับ ไปแล้ว